ก็สวัสดีครับมาชมบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็มาชมบรรยากาศเมืองเขานะครับ ก็เงียบสงบดีครับเมืองนี้ เงียบสงบดีครับบรรยากาศก็เย็นครับ ก็สามารถเดินออกมาเดินเล่นได้ครับเพราะว่าอยู่ใกล้ที่พักครับที่พักเราก็ไม่ไกลมาก ก็เราสามารถเดินออกมาเล่นได้ เดินออกมาดูวิวได้ครับเพราะว่าเรา ไม่ได้มาทำอะไรผิดแล้วก็เดิน ชิวๆครับนี่ครับ เมืองเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังปกติครับ เมืองเขาก็ยังเงียบสงบเหมือนเดิม มามีเพลงบรรยากาศชิลๆให้เราฟังเลยครับให้เราเล่น แล้วก็ โอเคครับ เขาก็จะหยุดให้เราข้ามก่อนนะครับที่เมืองเขา ตัวนี้ก็ เป็นเหมือนร้านอาหารโซนร้านอาหารโซนนั่งกินนะครับ ก็เป็นพวก น่าจะซูชิพวกอะไรนะประมาณนี้ครับ เป็นร้านเบอร์เกอร์ ประมาณนี้ครับ เหมือนจะมีร้านนั่งชิลๆด้วยนะครับ เป็นร้านที่แบบนั่งชิลๆฟังเพลงสบายๆครับช่วง ดึกๆก็ไม่ดึกครับ2 ทุ่มถือว่าไม่ดึกนะครับ ก็นั่งชิลๆฟังเพลงสบายๆ แล้วก็มาเดินดู บรรยากาศเฉยๆครับ ช่วงกลางคืนว่าเป็นประมาณไหน ก็ มีคนบอกอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็ดู ตามเนื้อผ้าเอาครับ ที่ไหนมีก็มีที่ไหนไม่มีก็ไม่มีครับ แล้วแต่เขาครับคนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ คนที่ พูดว่าก็ ว่านะครับ นี่ครับร้านค้าก็มีครับร้านค้าก็ ที่เราชอบมานั่งครับร้านค้านี้ เป็นร้านค้าเล็กๆเราชอบมานั่งเล่นชิลๆนั่งกินน้ำกินอะไร ปกติครับสบายใจครับ ก็มีโต๊ะ มีอะไรให้นั่งหมดครับ อันนี้ก็เป็นห้างครับส่วนมาก เป็นโซนเป็นห้างอะไรครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นพวกร้านเป็นพวกห้าง ก็ ยังมีคนใช้ปกติครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เงียบสงบปกติ มีคนยังนั่งเล่นนั่งชิลๆนั่งคุยกันนะครับหมด เราก็ มาเดินแค่ ดูบรรยากาศเฉยๆครับว่าเป็นประมาณไหน ให้เห็นบ้านเมืองเขาช่วงกลางคืนนะครับกลางวันก็ มีถ่ายให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นประมาณไหน กลางคืนก็จะประมาณนี้แหละครับ อ๋อที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับข้ามทางม้าลายรถจะจอดให้ปกตินะครับ เราสามารถข้ามได้เลย เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยชนเราอยู่แล้วครับ เขาจะมีกฎของเขา แล้วก็เดินมาดูครับช่วงกลางคืนบรรยากาศก็ถือว่าดีครับ ดีมาก เย็น ไม่ค่อยร้อนครับเย็นปกติ เราก็จะเดินกลับห้องกันเลยนะครับ ก็ ยังไม่ได้เดินออกจากที่พักไปไกลนะครับ ก็ยังอยู่โซนที่พักอยู่ครับ นี่ก็จะเป็นโซนที่พักเราครับก็จะเป็นตึกแถว ซะส่วนมากครับ ก็เงียบครับบรรยากาศที่นี่เงียบ ไม่ค่อยรบกวนเสียง ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะครับเขาก็ เกรงใจครับเราก็ต้องมาต่างถิ่นเราก็ต้องเกรงใจครับว่า ห้ามเสียงดังอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า เรามาอยู่ กับเขานะครับเราก็ต้อง ห้ามเสียงดัง รบกวนเขานะครับก็เหมือนที่ไทยนั่นแหละครับผมห้ามรบกวนห้ามเสียงดัง เสียงดังก็ มีปัญหากันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงกลางคืน ก็ถือว่า บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาก เย็นสบายครับ ก็ใครที่ไม่ชอบ ใครที่ว่าอย่างงู้นอย่างงี้ก็แล้วแต่คนนะครับ มองก็มองตามเนื้อผ้า ว่าเป็นยังไงลักษณะยังไง แล้วก็มีให้เห็นอยู่แล้วครับ ของผมก็ คนใหม่เลยครับง่ายๆว่าคือเราคือคนใหม่ที่เพิ่ง มาทำงานนะครับ มาทำงานเราก็อยากเห็นอยากเปิดหูเปิดตานะครับเราไม่ได้อยาก ว่าต้องหาโชว์นู่นโชว์นี่เราก็อยากเปิดหูเปิดตาครับ ก็มาแค่5ปีนะครับ5ปีเสร็จแล้วก็ ยังไงเราก็ได้กลับอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่ยาว เรามาหวังแค่ทำงานได้เงินแล้วเราก็กลับ เพราะว่าเราไม่ได้คิดจะอยู่ยาวอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เงียบสงบไม่มีเสียงเลยครับ บรรยากาศดีเงียบสงบลมเย็นครับ นี่ก็จะเป็นโซนห้องพักเราครับ ประมาณนี้ครับ ก็ เหมือนที่ ไทยนั่นแหละครับ ห้องพัก เหมือนที่ไทยเลย ก็ เหมือนกันเลยครับ มีที่พัก มีที่จอดรถ คล้ายๆกับที่พักอยู่ที่ไทยนะครับ ใครทำงานที่ไทยก็ คล้ายกัน แค่เราเปลี่ยนสถานที่ครับ เปลี่ยนประเทศ เรามาทำงานเก็บเงินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็ ถึงห้องพักแล้วนะครับ นี่เป็นตึกห้องพักเรา ห้องพักถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ สำหรับผมคือดีเลย ดีมากด้วยครับห้องพัก ก็ พยายามจะไม่เสียงดังนะครับ เพราะว่าเกรงใจเขา ถึงห้องพักเสร็จ ต้องล็อกห้องเลยครับ กันก็นี่ครับห้องน้ำห้องพัก ก็เรียบร้อยครับ ก็ไม่ไกลครับนะครับ เราก็ถือว่าได้อยู่โซน ในเมืองได้เห็นวัฒนธรรมเขา ได้ดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็จะเข้าห้องเรียบร้อยครับ <laughs> ลุกเลยครับห้องผม ประมาณนี้ครับก็มีแอร์ให้ครับไม่ต้องกลัว เปิดแอร์นอนได้ครับสบายใจเลย ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ ถึงห้องเรียบร้อยฝันดีครับบายเจอกัน EP หน้าครับเผื่อได้พาไปท่องเที่ยว เจอกันบาย